สวัสดีค่ะ มาตามแนวทางหวยไทยรัฐบาลกันต่อนะคะ สำหรับอาจารย์ท่านนี้นะคะส.เมืองชัยนะคะ หน่วยล่างให้ 6 นะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะจะเป็นหลัก 10 นะคะ 2 3 4 เอามาจับกับหน่วยล่างได้ 2 6 3 6 และ 4 6 นะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ ไปตรงกับน้องเฟิร์นด้วยนะคะ 10 ล่าง 2 สูตรชนกันงวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าหลัก 10 คือ 0 นะคะ มาตามกันต่อสำหรับท่านนี้นะคะ หลัก 10 ของท่านนี้นะคะ ให้ 1 2 4 5 8 นะคะ หลัก 10 คือ 1 2 4 5 8 นะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ของ Apple นะคะสำหรับของ Apple เข้านะคะ เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ 2 ตัวล่างไปหาซื้อลอตเตอรี่รอกันได้เลยนะคะ งวดที่แล้วเข้า 05 เต็มๆนะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ ก็ตามกันต่อนะคะ ขอบคุณข้อมูลของ Apple นะคะ เงินไหลมานะคะ งวดที่แล้วเข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวเด่นล่าง งวดวันที่ 16 เมษายน 64 นี้ให้เด่น 9 กับ 4 ล่างนะคะ มีความเป็นไปได้ที่ 4 นะคะ เพราะว่าชนกันหลายเจ้ามากเลยนะคะ มหาลาภ ให้ 4 กับ 9 เหมือนกันนะคะ ตัวเลขก็น่าจะมา แนวเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นสูตรเดียวกันหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขเหมือนกันมาก ท่านนี้นะคะ ท่านนี้จะเป็น 10 ล่างของท่านนี้คือ 4 กับ 9 นะคะ หลัก 10 ล่างคือ 4 กับ 9 มีโอกาสที่ 4 จะมานะคะ 4 6 หรือเปล่านะคะ น้องใบเฟิร์นได้ 4 6 มาแล้วนะคะสำหรับลอตเตอรี่นะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะ เนื่องจากตรงกัน แอดแดงนะคะให้ 10 หน่วยบนนะคะ 0 4 5 6 10 หน่วยบนนะคะ ของอาจารย์ท่านนี้นะคะบายมิ้นนะคะงวดที่แล้วเข้า 207 และ 07 นะคะ เข้าตัวโต๊ดงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะมา 3 ตัวหรือ 2 ตัวนะคะ 3 ตัวให้ 594 592 584 582 794 792 784 782 นะคะ 2 ตัวมี 95 94 93 92 85 84 83 และ 82 นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าจะ มีความเป็นไปได้หรือไม่ ของท่านนี้ผมชื่อดำครับ รูด8วิ่ง8นะคะ8ก็ไปชนกับหลายท่าน แล้วก็ไปชนกับของน้องเฟิร์นนะคะ น่าจะมาบนหรือเปล่านะคะ เลขพิเศษนะคะ งวดที่แล้วเข้า207 270นะคะ งวดนี้ให้361และ618มี2ตัวมี13 16 18 2ตัวล่าง31 35 39นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆเลยสำหรับ3ตัวนะคะ ของท่านนี้นะคะ คนคอหวยงวดที่แล้วเข้าเต็มๆ7007นะคะ ตัวที่วงด้วยนะคะ เด่นบน7นะคะงวดที่แล้วงวดนี้นะคะ ให้วิ่งบน6ตัวเดียว เด่นสุดๆคือ56นะคะ ที่วงกลมไว้ ส่วนตัวที่ไม่เด่น เท่าไหร่ก็มี06 16 36และ66นะคะ ก็ไปพิจารณากันดูนะคะ แนวทางก็คือแนวทางเท่านั้นนะคะ นำไปพิจารณาและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจากตัวเลขค่ะ